ทริปนี้เราจะเล่าเรื่องเที่ยว Jiuzhaigou สำหรับวันแรกเราถึงสนามบินดึก เราจะเริ่มกันที่วันที่สองกันเลย เช้าวันที่สองเราออกจากโรงแรมแต่เช้า เพื่อขึ้นรถไฟความเร็วสูงไป Jiuzhaigou ระหว่างทางแวะเที่ยวที่เมืองซงพานกันก่อน เมืองโบราณซงพานอยู่ห่างจากเฉิงตู ห้าร้อย กิโล ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลจินอัน มีกำแพงโบราณที่ยังสมบูรณ์อยู่ สินค้าที่จำหน่ายส่วนใหญ่เป็นสมุนไพร เนื้อตากแห้ง ผักและผลไม้ตามฤดูกาล เรามาสะดุดตาที่เนื้อจามารีที่มีขายอยู่หลายร้าน รสชาติคล้ายเนื้อวัวแต่มีกลิ่นเฉพาะตัว ที่นี่ยังเป็นจุดเดินเล่นและช็อปสินค้าที่ระลึก รวมทั้งมีมุมถ่ายรูปสวยๆอีกด้วย เราเดินทางต่อไปยังที่พัก ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ Jiuzhaigou เช้าวันที่สามเราออกเดินทางแต่เช้า เพื่อเข้าไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติ Jiuzhaigou Jiuzhaigou มีลักษณะเหมือนตัว วาย ซึ่งเราสามารถเลือกว่าจะเข้าชมทางด้านซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้ เราเลือกขึ้นไปชมจุดสูงสุดทางด้านซ้ายของตัว วาย ก่อน โดยจุดแรกที่เราลงคือ ทะเลสาบยาว ซึ่งมีความยาวถึง เจ็ดจุดแปด กิโลเมตร ลักษณะของทะเลสาบเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว เป็นทะเลสาบที่มีความลึกที่สุด และเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดใน Jiuzhaigou จุดต่อมาคือทะเลสาบห้าสี เป็นทะเลสาบที่มีสีสันสวยงาม เกิดจากแคลเซียมคาร์บอเนต และบรรดาพืชน้ำชนิดต่างๆ ที่เจริญเติบโตอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้ ช่วงบ่ายเรามาต่อกันที่ด้านขวาของตัว วาย โดยที่แรกเราไปคือทะเลสาบแพนด้า ในตอนที่เราไปคือเดือนตุลาคม ผิวน้ำเริ่มจับตัวเป็นน้ำแข็งแล้ว ที่ต่อมาคือทะเลสาบนกยูง อีกหนึ่งไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติ Jiuzhaigou ที่โดดเด่นด้วยผืนน้ำใสและนิ่งราวกระจก จนสามารถมองเห็นตอไม้ที่จมอยู่ใต้น้ำอย่างชัดเจน ซึ่งบางมุมเผยให้เห็นรูปร่างคล้ายนกยูง ทะเลสาบแห่งนี้มีเฉดสีที่งดงามน่าหลงใหล บริเวณที่น้ำลึกจะปรากฏเป็นสีฟ้าอมคราม ส่วนพื้นที่ตื้นจะเป็นสีเขียวมรกตสดใส น้ำตกธารไข่มุก เป็นน้ำตกหินปูน ซึ่งเคยเป็นจุดถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องไซอิ๋ว น้ำตกนี้ถือเป็นน้ำตกที่กว้างที่สุดใน Jiuzhaigou นอกจากนี้ยังมีน้ำตกและทะเลสาบอื่นๆอีกมากมายในอุทยานแห่งชาติ Jiuzhaigou จากนั้นเราแวะจุดสุดท้ายที่ทะเลสาบแรด และเดินทะลุต่อไปยังทะเลสาบเสือ ก่อนจะออกไปทานมื้อเย็นของวันนี้กัน ซึ่งเป็นสุกี้สไตล์ทิเบต ท่ามกลางบรรยากาศที่มีเสียงเพลง จากเจ้าของร้านที่ร้องเพลงให้พวกเราฟังกัน ระหว่างทางแวะเติมน้ำมัน เลยถ่ายรูปซูเปอร์มาร์เก็ตในปั๊มน้ำมันมาให้ดูกัน วันนี้เราจะไปอุทยานแห่งชาติหวงหลงกัน ก่อนถึงเราแวะทานอาหารกลางวันที่ร้านอาหารจีน เมนูจะคล้ายๆกันทุกมื้อ แต่เพิ่งมีโอกาสได้ถ่ายให้ดู ซึ่งอาหารจีนสำหรับคนไทยก็ทานกันได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว อุทยานแห่งชาติหวงหลง อีกหนึ่งสถานที่ที่ควรค่าแก่การมาเยี่ยมชมสักครั้งในชีวิต หวงหลงมีลักษณะทางภูมิประเทศที่ซับซ้อน ภายในอุทยานมีองค์ประกอบที่สวยงามตื่นตาตื่นใจ และน่าค้นหา เช่น พื้นผิวหินอ่อน ทะเลสาบ หลุม บ่อ น้ำตก ถ้ำ และสีสันที่หลากหลายแตกต่างกันออกไป หลังจากนั้นเดินทางสู่เมืองเต๋อซี ซึ่งใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว ที่นี่อากาศหนาวมาก เนื่องจากโรงแรมที่เราพักเป็นเหมือนช่องลมของภูเขา จึงมีลมแรงตลอดเวลา โรงแรมที่จีนเดี๋ยวนี้สะดวกสบายและสะอาดสะอ้านเลยทีเดียว เช้าวันใหม่เริ่มต้นด้วยมื้อเช้าที่โรงแรม พออิ่มแล้วระหว่างรอเวลาขึ้นรถ พวกเราก็ออกมานั่งเล่นและถ่ายรูปกันที่หน้าที่พัก อากาศเช้านี้เย็นกว่าทุกวันที่ผ่านมา วันนี้เราจะขึ้นต๋ากู่กลาเซียร์ จึงจัดเต็มเสื้อผ้ากันหนาว เตรียมตัวให้พร้อม เพื่อไปชมความงดงามของต๋ากู่กลาเซียร์ เมื่อถึงต๋ากู่กลาเซียร์ เราต้องนั่งรถของอุทยานเข้าไป โดยจุดแรกก็สวยงามเลยทีเดียวครับ ไปกันต่อ จุดที่สอง เป็นทะเลสาบที่กลายเป็นน้ำแข็งไปแล้ว พวกเราเพลิดเพลินกับการถ่ายรูป เพราะมีฉากหลังเป็นภูเขาหิมะต๋ากู่กลาเซียร์ สวยงามมากๆเลยครับ เราขึ้นกระเช้ามาถึงด้านบนด้วยความสูงถึง สี่พันแปดร้อยหกสิบ เมตร ทำให้เรารู้สึกไม่กล้าเดินออกไป จึงนั่งพักที่ห้องรับรองก่อนเพื่อให้ร่างกายปรับตัว ต๋ากู่กลาเซียร์เป็นอุทยานทางธรรมชาติที่ล้ำค่าของมณฑลเสฉวน มีความสวยงามของภูเขาหิมะ ฉากเบื้องหน้าเป็นภูเขาที่สูงชัน ตัดกับท้องฟ้าสีคราม และพระอาทิตย์สะท้อนกลาเซียร์คล้ายดั่งภูเขาเงินระยิบระยับ จากนั้นเราออกเดินทางสู่เมืองตู่เจียงเอี้ยน เมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานด้านการจัดการน้ำ หนึ่งในจุดหมายสำคัญของค่ำคืนนี้ คือการแวะที่สะพานหนานเฉียว เพื่อชมการแสดงน้ำตาสีฟ้า การแสดงแสงเรืองรองอันน่าทึ่งจากจุลินทรีย์เรืองแสง ทันทีที่ค่ำลง ผืนน้ำเบื้องล่างสะพานก็เปล่งประกายสีฟ้า ราวกับแสงดาวในสายน้ำ การแสดงนี้เป็นมากกว่าความสวยงาม เพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างศาสตร์แห่งธรรมชาติ เทคโนโลยีสมัยใหม่ และภูมิปัญญาการอนุรักษ์น้ำของชาวตูเจียงเอี้ยน ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ จากนั้นกลับเข้าที่พัก คืนนี้เราพักที่โรงแรมจงเหยียนอินเตอร์ ที่พักสะดวกสบายทันสมัย เช่นเคย ลบภาพเมืองจีนจากเดิมที่เคยไปเมื่อหลายปีก่อน สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แม้ข้างนอกจะหนาว แต่ภายในห้องอบอุ่น ห้องน้ำทันสมัย ขนาดเปิดฝักบัวยังมีเสียงเพลงให้เพลิดเพลินกับการอาบน้ำไปเลย เช้าวันถัดมา เราไปที่จัตุรัสหยางเทียนวู่ เพื่อถ่ายรูปกับแพนด้าเซลฟี่ โดยเจ้าแพนด้าตัวนี้มีความยาวถึง ยี่สิบหก เมตร อยู่ในท่านอนหงายบนพื้น กำลังถ่ายเซลฟี่อย่างสบายอารมณ์ จากนั้นเดินทางสู่เมืองเฉิงตู แล้วแวะไปทานสุกี้เสฉวน ซึ่งถ้ามาเฉิงตูห้ามพลาดเด็ดขาด บรรยากาศภายในเมืองเฉิงตูสะอาดสะอ้าน มีทั้งช็อปแบรนด์เนมต่างๆมากมาย ส่วนตรงนี้เป็นบริเวณของวัดต้าฉือ ที่พระถังซัมจั๋งเคยจำพรรษาก่อนเดินทางไปชมพูทวีป ขอจบคลิปที่วัดต้าฉือกันนะครับ